เที่ยวพุน้ำร้อนแม่กาษา
จะบอกใส่จริงขายาวบอมยาวเข้าไปด้วย แล้วก็ใส่แค่เสื้อตัวนี้ เวลาถึงแล้วค่อยถอด เสื้อหนาว
ถ้าเจอพาราเหรออีดอก ป้าเตรียมกลับบ้าน
แม่มึงอยู่นี่เหรอเออบ้านมึงอยู่เนี่ย มีปิ๊กเนี่ย
พี่จริงถามพ่อ
โรคนบอกกันมาเลย นั่นแหละเอาพิตาวันนั่นแหละผ่อนไปกันแล้วไปรถไปจุกจุกสร้างบังคับเลยไปทางนั้นต่อหม้อเลย
ไม่
พี่แอร์อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ที่ไม่มันร้อนพี่แช่ยัง
อะไรครับ
ลองแช่ยัง
โอ้โหร้อนเลยพี่
โอ้ยทำไมมันร้อนเลย
ร้อนร้อนผมลองดู ฮะ ผมลองไป คนคนทางโน้นน่ะแช่ทิ้งไว้แล้วผมทนได้ไงไม่รู้ผมงงอะ โอ้
แป๊บเดียวเองเนี่ย
เออ อันนี้มันยังตื้นนะตรงนู้นมันลึก
พี่ยังนานนะยังนานนะเนี่ย
ครับ บางคนเดินโอ้โห
เหรอ
บางคนเดินเลยลึกกว่านี้อีกขนาดเนี้ยตรงนู้นนะช่วงนั้นนะ แช่ทิ้งเลย โอ้โห อะไร
นี่ไม่ค่อยร้อนเหรอครับ
ตรงโน้นร้อนร้อนนะคะตรงโน้น
ร้อนครับตรงนี้
มันลึกกว่าตรงนี้มันตื้นนะมันยังไม่เท่าไหร่
ใช้วิธีเอาน้ำล้างเท้า ข้างแล้วก็ลงทีละข้างแล้วค่อยลง
นี่มาจากกรุงเทพครับเนี่ย
อ๋อมา
ลงทีละน้อยค่ะ
สระบุรีครับ
อ๋อมาเที่ยวไกลเลย
ใช่
ค่อยๆทีละหน่อย โอ้แต่ร้อนมากเลย
ครับอืม
อันนี้คือคือไหลพี่รู้ป่ะไหลไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่เขาทำดีอยู่นะทำวน
เพอร์เฟก
อืมเขาใช้ได้
ไม่ผมมีเคยไปที่ลพบุรีแต่มันเหมือนแบบขุด
เพชรบูรณ์
เออเพชรบูรณ์มันเหมือนขุด
อ๋อ อ๋อ
แต่อันนี้มันเป็นธรรมชาติไง
ครับ
โอ้เดี๋ยวต้องไปลองต้มไข่ลวกอะไข่
<laughs> ต้มทิ้งไว้ตรงนั้นนะ
โอ้ย
เนี่ยแต่เมื่อกี้ก็ไปเที่ยวนี่มาวัดอะไรนะวัดไทยสามัคคีอะ ไปมายัง
ดีไหมครับสวยไหมพี่
สวยสวยที่เที่ยวโอ้ยสวยพม่าถ่ายรูปเต็มเลย <laughs> ศิลปะพม่าเพียบเลย
แบบ อืมเขาชอบเจดีย์
ใช่ใช่ ลองถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
โอ้ถ้าแมวลงไปนี่เรียบร้อยเลยเนี่ย
<laughs> สุดยอดเลยครับ
โอ้โห รักเล็บ
แมวอาจจะแบบอ่านทุกวันก็ได้นะอยู่ตรงนั้น
บ่อน้ำร้อน หลงแล้วเว้ยกลับดีกว่ากลับทางเดิม พวกน้ำไหลแรงนะ
แล้วมาจากไหนครับพี่
อ๋อผมคนไม่ละมาดนี่แหละแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้อยู่บ้านมานาน
อ๋อ
ผม
อ๋อครับ
อยู่กรุงเทพตั้งแต่ปีสามสิบกว่า
อือหือ
แบบนานๆมาทีมาเที่ยวที
อืม
มา พวกคนที่บ้านพามาเที่ยว <laughs> ยังไม่เคยมา
อ๋อครับผม
ครับ
ก็แฝงตัวได้ แฝงตัวถึงแม่กาษา เจ้าของธุรกิจคือแม่กาษา
องศา
ก็เนี่ยเอาไอโฟนรับดิจุ่มมาดิ
ส่งแล้วเลยใคร
ไม่มา
เอาเลยเลยเดี๋ยวไปเอา
อาจารย์ให้แม่จะขอ